สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายเรื่องวัฏจักรของน้ำนะคะ หรือ ภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า water cycle นะคะ cycle เนี่ยก็คือวัฏจักรนะ water ก็คือน้ำนะแปลจากหลังมาหน้าก็คือวัฏจักรของน้ำนะคะ วัฏจักรของน้ำเนี่ยก็คือการ หมุนวนของน้ำ อย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าเรามีวัฏจักรของน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยก็จะไม่หมดไปจากโลกใบนี้นะคะ แต่ว่านักเรียนก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยนะคะ เพราะน้ำที่เราใช้ได้นั้นน่ะ ที่เป็นน้ำจืดจะมีแค่ 2.5% นะคะ และน้ำจืดที่สามารถใช้ได้จริงๆอ่ะไม่ถึง 2.5% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้น้ำอย่างประหยัด แล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำจืดเนี่ย อาจจะ หมดไปจากโลกใบนี้ก็ได้นะคะเรียน ทีนี้เนี่ยเรามาดูการทดลองง่ายๆนะคะ ที่อธิบายเกี่ยวกับ ปรากฏการณ์ ของวัฏจักรของน้ำนะคะ ก็จะเริ่มจาก ไอน้ำนะคะไอน้ำก็เกิดจากการที่ น้ำที่อยู่บนโลกนะคะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์เนาะ ก็จะ ระเหยกลายเป็นไอนะ จากนั้นก็จะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำนะคะ พอหยดน้ำเนี่ย ได้รับความร้อนก็จะระเหยกลายเป็นไอนะคะ จากนั้นก็จะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำเนาะอันนี้ก็คือวัฏจักรของน้ำนะทีนี้เรามาดูการทดลองง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะมีตู้ปลาเนาะตู้ปลาเนี่ยก็จะมีลักษณะใสๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะ ลงไป ในตู้ปลานี้นะคะ ใส่น้ำเข้าไปนะ ใส่น้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะ เราก็จะเอาตู้ปลาอันเล็กเนี่ย มาไว้ ข้างในนะคะ จากนั้นเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเอาแผ่นพลาสติกเนี่ยมาปิดเอาไว้นะพลาสติกใสเนี่ย มาปิดเอาไว้นะคะ เอาเหรียญ10วางลงไปเพื่อให้พลาสติกนี่มันตึงนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอากล่องทั้งหมดเนี่ย ไปตากแดดนะคะพอเรา เอากล่องไปตากแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ย ที่เอาใส่ไว้ในอ่างปลาขนาดใหญ่นะคะ พอน้ำได้รับความร้อนก็จะระเหยกลายเป็นไอเนาะ ขึ้นไปยัง ข้างบนนะคะบนแผ่นพลาสติกอันนี้นะคะ ไอน้ำเนี่ย จะร้อนนะ จะมีอุณหภูมิที่ร้อนนะแล้วก็พลาสติกเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นนะคะ พอร้อนไปเจอเย็นเนี่ยก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำเลย ก็จะมีหยดน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะข้างบนแผ่นพลาสติกนะ พอหยดน้ำเนี่ย เขาเกาะกัน มากขึ้นมากขึ้นนะคะหยดน้ำก็จะมีน้ำหนักมากเนาะพอหยดน้ำมีน้ำหนักมากเนี่ย เขาก็จะ ร่วงหล่นลงมานะคะหรือว่าตกลงมา ยังน้ำ หรือว่ายัง กล่องเล็กๆนะคะ ที่เราใส่ไว้นะซึ่งกล่องเล็กๆเดิมทีเนี่ยจะไม่มีน้ำเลยนะคะ พอ ไอ้น้ำได้รับการควบแน่น แล้วตกลงมาเนี่ยนะคะ จึงทำให้มีน้ำอยู่ใน กล่องเล็กๆอันนี้นะคะ ก็เป็นการทดลองเนาะ เมื่อกล่องอันนี้ เล็กๆเนี่ยนะคะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์เนาะ น้ำที่อยู่ในกล่องเนี่ยก็จะ มีการระเหย เหมือนกันนะมีการระเหยกลายเป็นไอขึ้นไปเหมือนกันนะ ไอเนี่ย ไอน้ำเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่ร้อนเนี่ยพอไปเจอกับอุณหภูมิข้างบนที่เย็นเนี่ยเขาก็จะควบแน่น เป็น หยดน้ำเป็นละอองน้ำนะคะอยู่ข้างบนนะ พอมีละอองน้ำมากขึ้นมากขึ้นนะคะละอองน้ำก็จะหนักเนาะพอหนัก เขาก็จะ ตกลงมาข้างล่างนะคะ หรือว่าอธิบายได้ตาม แผนผังอันนี้เลยนะคะไอ้น้ำเนี่ย ควบแน่นเนาะเขาได้รับความเย็นเขาจะควบแน่นเป็นหยดน้ำนะคะ จากนั้นหยดน้ำได้รับความร้อนก็จะระเหยเนาะกลายเป็นไอนะคะได้รับความเย็นนะ ก็จะควบแน่นนะคะ เนาะ กลายเป็นหยดน้ำนะ หยดน้ำเนี่ยก็ได้รับความร้อนนะก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำนะก็จะวนแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูแหล่งน้ำจากแหล่งต่างๆที่อยู่บนโลกของเรานะก็จะมีธารน้ำแข็งและ ผืนน้ำแข็งนะธารน้ำแข็งและผืนน้ำแข็งเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณ ขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้นะคะ เมื่อเขาได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ย ธารน้ำแข็งและผืนน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะละลายกลายเป็นน้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำใต้ดินเนาะน้ำใต้ดินเนี่ยก็คือ น้ำบาดาลนั่นเองนะคะก็เกิดจากการที่ฝนได้ตกลงมานะคะแล้วน้ำเนี่ยก็จะผ่านชั้นหินดินทรายนะคะแล้วก็ไปอยู่ใต้ดินนะซึ่งมนุษย์เนี่ยจะใช้น้ำ ใต้ดิน ในการ อุปโภคบริโภคเยอะมากๆเลยนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าน้ำบาดาลนั่นเองนะคะจากนั้นก็จะมีทะเลสาบนะคะทะเลสาบเนี่ยในประเทศไทยก็ยกตัวอย่างเช่น กวานพะเยานะคะ ก็จะเป็นทะเลสาบในประเทศไทยเนาะ เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีชั้นดินเยือกแข็งคงตัวนะคะและน้ำแข็งใต้ดินด้วยนะคะ ชั้นดินเยือกแข็งคงตัวและน้ำแข็งใต้ดินนี้นะคะ เมื่อได้รับความร้อนเนี่ยเขาก็จะไม่ระเหยกลายเป็นไอนะคะเพราะ เขามีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่-4 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็มีน้ำในสิ่งมีชีวิตด้วยนะยกตัวอย่างเช่นคนนะคะก็จะมีน้ำ 70% แล้วนะคะ ก็จะมีพืชด้วยนะมีสัตว์ด้วยนะคะ ความชื้นในดินนะคะในดินก็จะมีความชื้นเหมือนกันนะมีบึงนะคะมีแม่น้ำนะคะมีความชื้นในบรรยากาศด้วยนะคะ ในบรรยากาศเราเนี่ยก็จะมีความชื้น เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เรามีแม่น้ำใช่ไหมคะมีแม่น้ำเนาะเมื่อแม่น้ำได้รับความร้อนเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นไอนะ ไอน้ำนี่แหละก็จะลอยอยู่ใน บรรยากาศนะไอน้ำที่ลอยอยู่ในบรรยากาศเนี่ยก็เรียกว่าความชื้น ในบรรยากาศนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ